สำหรับวัดนี้มีประวัติเป็นมายังไง ก็เริ่มจากการที่ชุมชนเล็กๆแต่เดิมไปร่วมมิสซาที่บ้านบาเดอร์นะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนี้ ต่อมาก็มากขึ้นมากขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่
วัด มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้จิตวิญญาณของผู้ที่เข้าไปนั้น ไม่ว่าพุทธหรือคริสต์ ก็ สามารถที่จะสงบ และก็ กลับออกมาเพื่อใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 17 ในเทศกาลธรรมดา พระวรสารของท่านนักบุญยอห์นในวันนี้ได้พูดถึงเรื่องพระเยซูเจ้าทรงทำอัศจรรย์ในการทวีขนมปังกับปลา เพื่อเลี้ยงดูผู้คนที่ติดตามพระองค์ที่มาฟังข้อคิดมาฟังคำสอนดีๆจากพระองค์และพระองค์นั้นก็มีความห่วงใยและก็ต้องการที่จะแบ่งปันต้องการที่จะดูแลพวกเขาเหล่านั้น พี่น้องครับในพระวรสารของท่านนักบุญยอห์นเองก็สามารถแบ่งได้เป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกเราเรียกว่าเป็นหนังสือแห่งสัญลักษณ์ซึ่งบรรจุเรื่องราวนะครับอัศจรรย์ต่างๆของพระเยซูเจ้าแล้วก็ในส่วนหลังของพระวรสารเองก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น The Book of Glory ก็คือหนังสือแห่งพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อสรรเสริญนะครับถึงพระฤทธานุภาพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนได้เข้ามาพิจารณามาไตร่ตรองร่วมกันนะครับถึงข้อความในพระคัมภีร์ในวันนี้ว่าเราสามารถที่จะนำข้อคิดนำเรื่องราวต่างๆที่พระเยซูเจ้า ได้สอนเราได้แบ่งปันกับเราผ่านทางท่านบุญยอห์นนี้ไปใช้ในชีวิตจริงอย่างไรหนึ่งในบุคลิกภาพที่สำคัญของพระเยซูเจ้านั้นก็คือการเป็นคนที่มี จิตใจเมตตาเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่ใจกว้างต่อผู้คนจะเห็นได้ว่าเวลาที่พระเยซูเจ้านั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมพระองค์เลือกที่จะอยู่กับคนที่ยากจนอยู่กับคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่กับคนบาปคนชายขอบเพราะว่าเขาเหล่านั้นแทบจะไม่มีใครสนใจหรือว่าไม่มีใครดูแลเอาใจใส่ ความเมตตาความใจดีตรงนี้เองที่เราสามารถนะครับที่จะเรียนรู้ได้จากชีวิตของพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสงสารผู้คนพระองค์เห็นใจผู้คนพระองค์เห็นใจคนเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เห็นใจคนที่ถูกผีเข้าผีสิงพระองค์เห็นใจคนยากคนจนในสังคมหรือแม้แต่คนบาปพระองค์ก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจพวกเขาว่าไม่มีใครอยากจะสูงสิงหรือว่าคบหา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พระเยซูเจ้ามีแล้วก็ท่าทีทัศนคติของพระองค์นั้นก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพวกเราทุกๆคนนะครับเราในฐานะที่เป็นศิษย์ติดตามพระองค์เราควรที่จะเลียนแบบความเมตตาเลียนแบบความใจกว้างเลียนแบบการเอาใจใส่นะครับที่มีต่อเพื่อนพี่น้องจากชีวิตของพระเยซูเจ้าให้มากที่สุดเพราะนี่คือเป้าหมายของชีวิตเราหากเราเชื่อว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นพระเจ้าเป็นจุดหมายปลายทางของเราเป็นบ้านแท้นิรันดรของเราก็ขอให้เรานั้นได้ยึดพระองค์เป็นแบบอย่างและติดตามนะครับติดตามชีวิตของพระเยซูเจ้าให้เต็มที่สุดความสามารถของเราโดยการเป็นบุคคลที่มีหัวใจแห่งความเมตตาเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่ เอาใจใส่พร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือคนอื่นๆตามความสามารถของเราอย่างดีต่อไปพระวรสารของท่านบุญยรในตอนนี้นะครับจะกล่าวได้ว่ามีการเชื่อมระหว่างเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้น กับศีลมหาสนิทให้เราเข้าใจได้ง่ายๆโดยที่ผู้นิพนธ์วรสารเองก็ใช้เหมือนว่าใช้คำกริยาอันเดียวกันนั่นก็คือพระเจ้ารับขนมปังมานะครับขอบคุณ แล้วก็มอบ ปังเหล่านั้นให้กับผู้คนได้รับประทานได้นำไปเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงตัวตนของแต่ละคนในพิธีศีลมหาสนิทก็เช่นเดียวกันพระเยซูเจ้าเองก็นำชีวิตของพระองค์ถวายเป็นเครื่องบูชาแล้วก็มอบชีวิตของพระองค์นั้นให้เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณแก่พวกเราทุกๆคนพี่น้องครับ พระเยซูเจ้าอยู่กับเราเสมอ และในทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสไปเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณรับศีลมหาสนิทนั่นหมายความว่าเราได้ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้มอบให้นั่นก็คือชีวิตอันเป็นพยานถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกๆคนที่เป็นคนบาปพระองค์ลงมาบนโลกนี้ มาให้ชีวิตของพระองค์กับพวกเรา มามอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรามาหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของพวกเราด้วยชีวิตของพระองค์เองก็ขอให้เรานั้นได้มีความ รู้สึกกตัญญูรู้คุณ ต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าต่อชีวิตของพระองค์ที่มอบให้กับพวกเราและก็นำพวกเรานั้นไปสู่หนทางแห่งความรักและหนทางแห่งความดีด้วยชีวิตของพระองค์เองอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าได้ทำนะครับผ่านทางบทพระวรสารในวันนี้ในการทวีขนมปังทวีปลา เพื่อเลี้ยงดูผู้คนจำนวนมากก็เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนนะครับที่ทำให้ผู้คนนั้นเชื่อมั่นว่าพระองค์เป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ เป็นบุคคลที่มาจากพระเจ้ามาอยู่ร่วมกับพวกเขาเหล่านั้นแล้วก็นำข่าวดีมามอบให้กับพวกเขาทุกๆคน ผ่านทางคำสอนของพระองค์ผ่านทางการเยียวยารักษาผ่านทางการเลี้ยงดูเอาใจใส่ สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่เองยิ่งเป็นเครื่องรับประกันนะครับให้กับผู้คนในสังคมสมัยนั้นจะได้เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าท่ามกลางพวกเขาและหลังจากนั้นเชื่อเหลือเกินว่าพวกเขาหลายๆคนก็ได้สัมผัสชีวิตของพระเยซูเจ้ามากขึ้นและได้เชื่อว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นพระผู้ไถ่ที่แท้จริงที่ลงมาเพื่อไถ่พวกเขาให้พ้นจากบาปและความตายการประทับอยู่ของพระเยซูเจ้าในฝูงชนนั้นมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ท่าทีของพระองค์ที่มีต่อพวกเขาความห่วงใยการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็การอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำเพื่อเลี้ยงดูพวกเขาในบทพระสารวันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง พระเยซูเจ้ายังคงอยู่กับพวกเรานะครับในทุกๆวันในศีลมหาสนิทในทุกๆที่ทุกๆแห่ง ขอให้เรานั้นได้ตระหนักรู้แล้วก็สัมผัสถึงการประทับอยู่ของพระองค์ให้ได้ในชีวิตจริงของพวกเรา พระเยซูเจ้า ทรงประทับอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางคนยากคนจน คนชายขอบคนที่ต้องการการช่วยเหลืออย่างมากที่สุด และชีวิตของพวกเราในฐานะที่เป็นผู้ติดตามพระเยซูเจ้าเองก็ขอให้เรานั้นได้มีสายตาของพระเยซูเจ้าที่จะมองเห็นพี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา ต้องการการดูแลเอาใจใส่จากเรา เพราะวันนี้พระเยซูเจ้าได้ใช้ชีวิตให้เราเห็นเป็นแบบอย่างว่าพระองค์นั้นรักห่วงใยเมตตาทุกๆคน เราในฐานะที่เป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และก็พัฒนาสิ่งนี้ในชีวิตของเราคือการที่จะรักเมตตาเข้าใจใส่ใจและก็ห่วงใยทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยากจนและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรามากที่สุด ขนมปังและปลาที่พระองค์ได้ทรงทำอัศจรรย์เลี้ยงดูผู้คนในวันนี้ ก็อาจจะหมายถึงชีวิตของพระเยซูเจ้านะครับที่มอบให้กับพวกเราในศีลมหาสนิท วันนั้นพระองค์ทรงเลี้ยงคน ราวๆมากกว่า 5,000 คน แต่ในปัจจุบันนี้พระองค์ได้ให้ชีวิตของพระองค์ในพิธีบูชาขอบพระคุณในศีลมหาสนิทเลี้ยงผู้คนทั่วโลก เป็นเครื่องหมายแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ ให้เราได้รับชีวิตของพระองค์เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราทุกๆคน พี่น้องครับ ความรักอันยิ่งใหญ่นี้จะเติบโตไม่ได้เลย หากพวกเรานั้นไม่ช่วยกันเป็นพยานยืนยันถึงความรักนี้ในชีวิตจริงของเรา ก็ขอให้บทเรียนหรือว่าข้อคิดที่เราได้รับฟังร่วมกันนะครับ ในวันนี้ผ่านทางบทพระวรสารของท่านบุญยรจะเป็นเครื่องเตือนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคน ว่าพระเยซูเจ้าเองรักและห่วงใยทุกๆคน และเราผู้ซึ่งติดตามพระเยซูเจ้าก็ควรที่จะรักห่วงใยซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคน ให้พวกเรานั้นได้เติบโตในความรักในความเมตตาของพระเยซูคริสต์เจ้า และพร้อมที่จะมีความกล้าหาญที่จะแบ่งปันชีวิตของพระเยซูเจ้าไปสู่บุคคลอื่นๆในสังคมต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยากจนและบุคคลที่ต้องการการช่วยเหลืออย่างมากที่สุด ขอพระอวยพรครับ
ในช่วงปลายศตวรรษที่ 15 กลุ่มศิลปินได้เริ่มค้นหาแรงบันดาลใจในงานศิลปะตกแต่งที่ถูกค้นพบในถ้ำโบราณใกล้กับโคลอสเซียม สิ่งเหล่านั้นถูกทำให้มีเอกลักษณ์และมีความหลากหลาย เพราะมีการพรรณนาถึงธรรมชาติ รูปทรงเลขาคณิต และแม้แต่สิ่งมีชีวิตในตำนานครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ นั่นคือที่มาของสิ่งที่เรียกว่า ศิลปะอัศจรรย์ของยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา อัลฟอนซินา รุสโซ ผู้อำนวยการอุทยานโบราณคดีคอลอสเซียมกล่าวว่า เราทราบว่ามีการค้นพบภาพจิตรกรรมเฟรสโกเป็นครั้งแรกในปลายศตวรรษที่ 15 และหนึ่งในทีมผู้ค้นพบคือพินตูริคิโอ จากนั้นเมื่อราฟาเอลมาถึงกรุงโรมในปีคริสต์ศักราช 1508 เขาก็ลงไปในถ้ำผ่านรูแห่งหนึ่งที่นี่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายถ้ำ ที่นั่นดูเหมือนถ้ำ แต่บางส่วนถูกคลุมไว้ เหลือเปิดไว้ช่องบนหลังคาของอาคารขนาดใหญ่ นี่ไม่ได้เป็นแค่อาคาร แต่เป็นบ้านพักของจักรพรรดิเนโร หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Golden House หรือ Domus Aurea ในภาษาละติน ที่นี่เหมือนถูกสร้างในศตวรรษที่ 1 แต่ปัญหาคือหลังจากการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิเนโร รัชทายาทของพระองค์ได้ทำลายไปเกือบหมดสิ้น คือการประณามความทรงจำ อัลฟอนซินา รุสโซกล่าวต่ออีกว่า จักรพรรดิองค์ต่อมาต้องการทำลายทุกสิ่งที่จักรพรรดิเนโรสร้างขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาสร้างโคลอเซียมบนสเต็กนุมเนโรนิส ซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางของพระราชวัง พระราชวังถูกถอดออกจากประติมากรรมหินอ่อน ซึ่งใช้เป็นวัสดุสำหรับอาคารใหม่ และจักรพรรดิทราจันได้ก้าวไปอีกขั้น คือเขาได้ฝังโดมุสออเรีย และสร้างอ่างน้ำร้อนไว้ด้านบน ซึ่งสิ่งที่เหลืออยู่ในการฟื้นฟู คือภาพจิตรกรรมสีภายในโดมุสออเรีย พระราชวังอิมพีเรียลถูกค้นพบอย่างช้าๆ และขณะนี้นิทรรศการนี้เป็นตัวแสดงให้เห็นว่ามีผลกระทบมากน้อยเพียงใดต่อยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาและโลก ยกตัวอย่างเช่นประเทศเม็กซิโก ในอดีตอารามเซนต์ไมเคิลอาร์คแองเจิล คอนแวนต์ในอิกซ์มิกิบัน ก็ได้ค้นพบภาพวาดที่ตกแต่งคล้ายกันมาก และเมื่อมองใกล้ผนังจะเผยให้เห็นศิลปะยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาได้ถูกดัดแปลงภาพวาดจากยุคโรมันได้อย่างไร นิทรรศการนี้จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 500 ปีการเสียชีวิตของราฟาเอล แต่เนื่องจากสภาวะโรคระบาดจึงจะเปิดให้เข้าชมตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นโอกาสที่จะค้นพบเรื่องราวที่น่าสนใจ รวมถึงเบื้องหลังของศิลปินในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาที่ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปรากฏพระองค์ต่อหน้าสาธารณชนอีกครั้ง หลังจากเสด็จกลับวาติกันเพื่อพักฟื้นพระวรกายณที่ประทับของพระองค์ ซึ่งเป็นไปตามที่คาดการไว้ พระองค์ทรงซูบผอมเล็กน้อย หลังจากการผ่าตัดลำไส้ และพระสุรเสียงของพระองค์ก็แผ่วลงเล็กน้อยเช่นกัน ผู้แสวงบุญจากคิวบาปรากฏตัวที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ เพื่อเตือนให้พระองค์ระลึกถึงการประท้วงที่เกิดขึ้นทั่วประเทศของพวกเขา
Sono anche
พออยู่ใกล้กับชาวคิวบาที่รักใน
vicino
ช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้
al caro popolo cubano in questi momenti
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครอบครัวที่ทุกข์ทรมานอย่างที่สุด ให้เราอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าเพื่อช่วยประเทศชาติในการสร้าง
difficili, in particolare alle famiglie
สังคม ที่มีความยุติธรรม
che maggiormente ne soffrono.
และภราดรภาพ ผ่านสันติภาพ
Prego il Signore
การสนทนา
che lo aiuti a costruire
รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
in pace, dialogo e solidarietà una società sempre più giusta e fraterna.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงระลึกถึงพายุที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในเยอรมนี เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์ ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 200 คน ขอพระเจ้าทรงต้อนรับผู้วายชน
Il Signore accolga i defunti e conforti i familiari,
และปลอบโยนผู้ที่พวกเขารัก
sostenga l'impegno di tutti
ขอทรงเป็นพละกำลังแก่
per soccorrere chi ha subito gravi danni.
ความพยายามของ ทุกคน ที่มอบความช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับความเสียหายร้ายแรง สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงอธิบายถึงความสำคัญของการพักผ่อนในช่วงวันหยุด พระองค์ดำรัสว่าการพักผ่อนเป็นวิธีรักษาของการติดกับดักของการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้เราได้พบกับผลลัพธ์และความรู้สึกที่สำคัญในชีวิตของเรา นอกเหนือจากการทำงานด้วยเช่นกัน พี่น้องทั้งหลาย พึงระวัง ความสมบูรณ์แบบ
Fratelli e sorelle, dall'efficientismo.
ให้เรายุติความวุ่นวายตามตารางเวลาของเราเสียก่อน
Fermiamo la corsa frenetica
ให้เราเรียน รู้
che detta le nostre agende.
ที่จะหยุดพัก ปิดโทรศัพท์
Impariamo a sostare,
ไตร่ตรองธรรมชาติ สร้างตัวตนของเราใหม่
a spegnere il
เพื่อสนทนากับพระเจ้า
telefonino, a contemplare la natura, a rigenerarci nel dialogo con Dio.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงพักภารกิจจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้ พระองค์ไม่มีกำหนดการใดๆในตารางภารกิจของพระองค์ แต่จะทรงฟื้นฟูพระวรกายและดำเนินการจัดการเรื่องเร่งด่วนต่อไป พระองค์ทรงอำลาผู้ชุมนุมที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ด้วยการขอคำภาวนา ขณะที่ทรงทักทายผู้แสวงบุญจากการเข้าเฝ้าทั่วไป สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงหยุดเพื่ออวยพรแก่ครอบครัวใหญ่ เช่นเดียวกับคู่แต่งงานที่เพิ่งเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่ชีวิตครอบครัว พระองค์ทรงมอบคำแนะนำบางคำแก่วิกตอเรียและมาเนลโรเปรากล่าวว่า สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสถามว่าเราเคยทะเลาะกันหรือยัง และเราตอบพระองค์ว่าเราเพิ่งแต่งงานกันได้เพียง4 วันเท่านั้น ดังนั้นจึงยังไม่มีเหตุการณ์นั้น แต่พระองค์ตรัสกับเราว่าที่สำคัญที่สุด คือถ้าเราทะเลาะกัน เราจะต้องทำให้จบในวันนั้น เราไม่สามารถนำความขุ่นเคืองเข้านอนได้ เป็นคำแนะนำของสมเด็จพระสันตะปาปา เพื่อให้อภัยกันด้วยความรักและความชื่นชม วิกตอเรียเวลเลสกล่าวว่า พระองค์ตรัสกับเราว่าเราไม่ควรเข้านอน โดยยังไม่ให้อภัยกันและกัน และกล่าวขอโทษกันแบบนี้ ขอโทษ ก็แค่นั้น มาเรียเบอร์ทานกำลังย้ายกลับไปฝรั่งเศสพร้อมกับสามีและลูกทั้ง4คนของเธอ หลังจากอาศัยอยู่ในกรุงโรมเป็นเวลากว่า3 ปี เธอกล่าวว่าการได้รับพรจากองค์สมเด็จพระสันตะปาปา ถือว่าเป็นการอำลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ครอบครัวของเธอจะได้รับ เราจะเก็บความทรงจำดีๆของพระหรรษทาน และพระพรที่จะติดตัวเราไปเสมอ เราได้รับพระพรจากสมเด็จพระสันตะปาปา ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังมาก การพบปะการเข้าเฝ้าทั่วไปของสมเด็จพระสันตะปาปานั้นถูกระงับไปในช่วงเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม พระองค์ทรงมีกำหนดการช่วงการเข้าเฝ้าทั่วไปอีกครั้ง และกลับมาส่งเสริมชีวิตครอบครัวในทุกขั้นตอน
สำหรับวัดนี้มีประวัติเป็นมายังไง ก็เริ่มจากการที่ชุมชนเล็กๆแต่เดิมไปร่วมมิสซาที่บ้านบาเดอร์นะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนี้ ก็ประมาณสัก10 กว่าคน ต่อมาก็มากขึ้นมากขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ ก็มีดำริกันว่าจะสร้างวัดน้อยขึ้นมา วัดนี้จริงๆแล้วประวัติเริ่มต้นก็จากหมู่บ้านเศรษฐกิจ นะซึ่งนานมากแล้วถือว่าเมื่อก่อนนี่ถือว่ายิ่งใหญ่มากหมู่บ้านเศรษฐกิจนี้ แล้วก็เจ้าของเขาได้ยกที่ส่วนหนึ่งให้กับคณะพระดาเซนคาเบียร์เพื่อสร้างโรงเรียนขึ้น วัดยังไม่มีโรงเรียนมาก่อน ในปี 1961 แล้วต่อมาเมื่อชุมชนคริสตชนใหญ่ขึ้น จำนวนมากขึ้น ก็มีดำริที่จะสร้างวัด และวัดนี้ที่น่าสังเกตก็คือว่า เป็นการร่วมกันคิดร่วมกันทำระหว่างโรงเรียน กับวัด กับทางพระสงฆ์ที่มาดูแลสัปบุรุษที่นี่ แล้วก็บรรดาพี่น้องสัปบุรุษและวัดนี้ก็ได้เกิดขึ้น แรกๆก็เป็นวัดเล็กๆเมื่อชุมชนใหญ่ขึ้นมากขึ้น คุณพ่อเจ้าวัดที่มาอยู่ที่นี่ก็พยายามปรับปรุง ขยายทำให้มันดีขึ้นสะดวกขึ้น จนมาปีประมาณปี 2000 กว่า ก็คุณพ่อเจ้าวัดในเวลานั้นก็ได้ ขยายวัด ติดแอร์ ติดกระจกสีนะสเตนกลาส ปรับปรุงภายในวัดให้ดูสวยงามอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับ
พิธีมิสซา ไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์ต้นเดือน การทำนพวาร พวกนี้เป็น ศาสนกิจ ที่ทำให้ซึมซับ ถึงความสำคัญ ของศาสนา ซึมซับถึงความสำคัญของการเข้าร่วม ซึมซับที่จะทำให้วิญญาณ ได้รับพระหฤทัยสถานฉะนั้นผมถือว่าวัด มีส่วนเป็นอย่างยิ่ง ที่ ก่อให้ ผู้ที่เข้าไม่ใช่เฉพาะเด็ก แต่ว่าทุกคน ได้มี พระหฤทัยสถาน มีเวลาได้พิจารณาตัวเอง ชะล้าง ความแปดเปื้อน และ สิ่งที่ไม่ถูกต้องออกจากตัว เพราะฉะนั้นผมถือว่าวัด มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้จิตวิญญาณของผู้ที่เข้าไปนั้น ไม่ว่าพุทธหรือคริสต์ ก็ สามารถที่จะสงบ และก็ กลับออกมาเพื่อใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้
ในช่วงของการอภิบาลนั้นวัดจะมีกลุ่มต่างๆที่เป็นตัวแทนของสัตบุรุษเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างการอภิบาลของคุณพ่อเจ้าอาวาสและสัตบุรุษ และชุมชนนะคะ วัดมีกลุ่มผู้แทนสัตบุรุษต่างๆ14กลุ่มอาทิเช่นกลุ่มสภาภิบาลกลุ่มเยาวชนกลุ่มพลมาลีอัศวินและก็กลุ่มอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในการดำเนินกิจการของวัดนั้นเป็นการดำเนินกิจการเพื่อสร้างความร่วมมือร่วมใจระหว่างวัดชุมชนโรงเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องสม่ำเสมอตลอดมา และได้รับความร่วมมือร่วมใจจากโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนอัสสัมชัญโรงเรียนกสิณธรโรงเรียนสารศาสตร์ที่อยู่ในบริเวณวัด4โรงเรียนและพี่น้องสัตบุรุษที่เป็นทั้งชาวคริสต์และคนที่เป็นคนนอกศาสนา วัดไม่ได้ดูแลเพียงแต่ชุมชนหรือคริสตชนเท่านั้นวัดยังส่งเสริมให้มีการกิจกรรมทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นเป็นกิจกรรมสงเคราะห์เช่น เป็นเรื่องของวิถีชุมชนเพื่อประกาศข่าวดีเรื่องของการไปให้ความช่วยเหลือชุมชนกองขยะ ถนนพุทธมณฑลสาย3และก็อื่นๆอยู่สม่ำเสมอตลอดมา รวมถึงให้ความร่วมมือกับวัดในกลุ่มของสังฆมณฑลกรุงเทพและวัดในเขต3ในช่วงที่มีวิกฤตการณ์โควิดในขณะนี้วัดก็ยังได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของชุมชนและคริสตชนที่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือและทั้งในด้านของการอภิบาลและการช่วยเหลือในด้านสิ่งของเพื่อการดำรงชีพ คุณพ่อเจ้าวาดจึงมีดำริที่จะทำการอภิบาลผู้ที่ได้รับการเดือดร้อนโดยการร่วมแจกของให้แก่ชุมชนต่างๆรวมถึงการถวายบูชามิสซาเพื่อเป็นกำลังใจและสร้างความสุขความพลังความเชื่อความรักความศรัทธาต่อพระคริสตเจ้านะคะ นอกจากนี้วัดยังมีการอภิบาลในกลุ่มผู้เดือดร้อนและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆของวัดอย่างเสมอมา วัดตระหนักดีว่าทุกคนคือความสำคัญของวัด สร้างความรักความสนิทสนมความมีเอาใจใส่หรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคริสตชนนั้นเป็นเรื่องสำคัญในการอภิบาล การอภิบาลของคุณพ่อเจ้าวาดที่ผ่านมาพวกเรามีความรู้สึกว่าคริสตชนได้รับความ รักความศรัทธาผ่านการประกาศพระวาจาแล้วก็มีความสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแล้วก็การให้ความช่วยเหลือผ่านกิจกรรมต่างๆของวัดนะคะเพราะฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าวัดนบุญหลุยมาลีบางแคแห่งนี้ย่างเข้าปีที่ 52 ด้วยความรักความศรัทธาและความเชื่อมั่นและความวางใจในพระเจ้าภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของคุณพ่อเจ้าอาวาส ทุกองค์ที่ได้มาประจำวัดแห่งนี้
วัดที่จะ ยั่งยืน ก็คือวัดที่เริ่มจากชุมชน และวัดนี้เริ่มจากชุมชนคริสตชนกลุ่มเล็กๆนะจะรวม10 กว่าคน แต่ว่า มี ตัวสนับสนุนที่ดีคือมีโรงเรียนอัสสัมชัญ แล้วก็ ทางสังฆมณฑลโดยทางคุณพ่อที่รับผิดชอบมาดูแลที่นี่ แล้วก็บรรดาสัปบุรุษที่อยู่ที่นี่ที่เป็นชุมชนคริสตชน ร่วมกัน ที่จะ เริ่มก่อตั้งวัดนี้ขึ้นมา นั่นก็เป็นความร่วมมือวัดนี้เกิดจากความร่วมมือของทั้ง3ฝ่าย ของทั้งทางโรงเรียนทางสังฆมณฑลแล้วก็ทางสัปบุรุษที่อยู่ที่นี่ช่วยกันสัปบุรุษที่นี่มีความผูกพันกับวัดเหนียวแน่นมากกว่า